ใครมีปัญหาอะไรอีก ไม่ต้องเกรงใจอ่ะมีปัญหาอะไรก็ว่ามา ไม่ต้องกลัวเพื่อน
ขอให้อาจารย์ช่วยกรุณาอธิบายให้พูดเรื่องอวิชชา
นี่มันมันเรื่องอะไรเดี๋ยวคุณคุณว่ามาให้เต็มเรื่อง ภพกับสังขารน่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่าง
ปฏิจจสมุปบาทมันก็มีอวิชชาสังขาร วิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะ เวทนา ตัณหาอุปาทานภพ ภพมันอยู่เกือบสุดท้ายนะ สังขารมันอยู่ที่สองข้างต้นรองจากอวิชชา อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพ แล้วก็ชาติ แล้วทุกข์ มีความทุกข์ มันก็มีสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่สังขาร จนมาเป็นภพ ถ้าเราเข้าใจความสัมพันธ์กันระหว่าง ข้อข้อหนึ่งหนึ่งของปฏิจจสมุปบาทเราก็เข้าใจเรื่องนี้ได้ดี นี่เรื่องนี้มันอธิบายยาก ที่ในโรงเรียนก็ไม่เคยอธิบายให้เป็นที่เข้าใจได้ เพราะไอ้ความหมายของคำนั่นนะมันซ่อนเร้นยังไงอยู่ก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้จริงรู้ตรงเอามาพูดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว นี่ผมก็พูดได้ตามที่ผมเข้าใจ บาลีมันมีอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้อธิบายอะไร อวิชชา คือปราศจากความรู้ เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร คืออำนาจที่จะปรุงแต่งอะไรอะไรขึ้นมา สังขารในที่นี้อำนาจที่จะปรุงแต่งอะไรอะไรขึ้นมา ไม่ใช่สิ่งที่ถูกปรุงแต่งแล้ว ไม่ใช่การปรุงแต่งด้วย ไม่ใช่สิ่งที่ถูกปรุงแต่งแล้วด้วย แต่เป็นอำนาจอันหนึ่งที่จะปรุงแต่งอะไรขึ้นมา นี่อวิชชา ให้เกิดสังขารนี้ นี่สังขารให้เกิดวิญญาณ ในกรณีนี้ก็ไอ้อำนาจปรุงแต่งอะไรขึ้นมานี่ เรียกว่าปรุงแต่งวิญญาณธาตุ ธาตุวิญญาณที่มีอยู่ตามธรรมดายังทำอะไรไม่ได้นะ ให้มันเป็นวิญญาณ ที่จะทำอะไรได้ เมื่อมีวิญญาณที่ทำอะไรได้มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าจิตใจ ซึ่งมันจะต้องหาร่างกายหรือรูปเอาเองวิญญาณจึงให้เกิดนามรูป ไม่ใช่เข้าจากท้องแม่เลยทำนองนั้นนะมันมันลึกกว่านั้นนะ วิญญาณ ที่ถูกสังขารปรุงแล้ว มันก็เกิด สิ่งที่จะเรียกว่าจิตใจสำหรับไปเป็นคู่กับรูป จับคู่กันได้จึงพูดว่าวิญญาณให้เกิดนามรูป ที่นามรูป ให้เกิดอายตนะ มันต้องมีกายกับใจ มันยังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ทำอะไรได้ ที่อายตนะมีที่มันทำให้มีผัสสะได้ คือผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมีผัสสะได้มันก็มีเวทนาได้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวทนาก็มีตัณหาได้ ตัณหาที่มาจากทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีตัณหาได้ก็มีอุปาทานคือความโง่ความรู้สึกสำคัญว่าตัวกู ผู้อยากผู้ได้ผู้ต้องการเรียกอุปาทานได้ เมื่อมีอุปาทานอย่างนี้แล้วไอ้ภพคือความเป็นอยู่แห่งบุคคลในมายานั้นก็เกิดขึ้นมาโดยสมบูรณ์ เกิดตัวกูขึ้นมาได้เรียกว่าภพ ยังมีชาติแบบตัวกูแบบที่ว่าจะไปเป็นทุกข์ เนี่ยสังขาร number สองมาสัมพันธ์กับไอ้ภพ number สิบอะไรนี้ได้อย่างนี้
คำถามสองเป็นวงกลมหรือว่าเกิดอยู่ด้วยกันครับ
อ้าวสายของปฏิจจสมุปบาทนี่ทยอยกันไปตามลำดับ จนกว่าจะหมดวงวงหนึ่งก็ดับแล้วก็ตั้งต้นวงใหม่ได้ โดยที่เชื่อว่าปฏิกิริยายังเนื่องถึงกันก็จึงเปรียบว่าเหมือนกับลูกโซ่ ที่คล้องกันเป็นห่วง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  ในหนึ่งห่วงนั้นมันมีครบสิบสองตอน มันจึงมีลูกโซ่ ถ้าเรียกว่าเป็นวงกลมมันก็ต้องวงกลมของปฏิจจสมุปบาททั้งรอบ จึงจะเรียกว่ากลมได้เรียกวัฏฏะได้ ในวันหนึ่งมีหลายวง เดี๋ยววงนั้นเดี๋ยววงนี้เดี๋ยวเกิดเรื่องนั้นเดี๋ยวเกิดเรื่องนี้คือเกิดตัวกูครั้งหนึ่งก็เรียกว่าวงหนึ่ง เกิดตัวกูอีกครั้งหนึ่งก็อีกวงหนึ่ง ที่วันหนึ่งมันเกิดตัวกูได้หลายครั้ง ก็เลยเป็นวงกลมที่คล้องกันไปเพราะมันมันเนื่องถึงกันได้ ปฏิกิริยา ของตัวกู ของตัวกูเรื่องแรกเนี่ยมันมันไปเกี่ยวพันกับไอ้ ตัวกูเรื่องที่สองก็ได้ เช่น เช่นวงแรกเนี่ยเกิดความรัก ก็เป็นความทุกข์ไปได้ต่อไปเมื่อเกิดความขวนขวายจะให้ได้ มันก็เนื่องกันอยู่เพราะความรักจะได้ ถ้าขวนขวายจะได้ต่อไปมันเกิดวงชนิดที่ไปทำอันตรายกันได้ ฆ่าฟันกันได้มันมันเนื่องกันไปได้ โดยไม่ต้องมีเจตนาของใคร มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ มันอยู่ ติดต่อกัน มันก็เนื่องถึงกัน